ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่กับพระราหูย้ายจัดเต็มเสริมดวงกับอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลย ยกทัพหมอดูและบรรดาลูกศิษย์ลูกหาร่วมทำพิธีบวงสรวงรับดวงพระราหูย้ายกันที่วัดท่อใหญ่จังหวัดชลบุรี เพิ่มเสริมสิริมงคลหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรงตามที่หวัง ภายในงานมีการตั้งโต๊ะบูชาพระราหู และเปิดให้ลูกศิษย์และแขกที่มาร่วมงานได้จุดเทียนเสริมดวงอีกด้วย
ครับผมอาจารย์โจใช่เลยครับ
หมอตาลยานเทพค่ะค่ะ
เออหมอกล้านะคะ ลูกศิษย์อาจารย์ตาลค่ะ
อันดับแรกเลยไม่ต้องตระหนกตกใจครับวิธีการง่ายๆสวดมนต์ไหว้พระเป็นคนดีมีศีลมีธรรมนะครับแต่จะดีกว่าครับถ้าเข้าพิธีบวงสรวงกับอาจารย์โจและหมอตาลครับก็มีความ ยินดีแล้วก็ดีใจครับแล้วก็พิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับมีผมกับอาจารย์ตาลเป็นเจ้าพิธีกรรมครับเริ่มต้นที่สองเก้าแปดนะครับในการจุดเทียน ราหูบัวนะครับส่วนเทียนยักษ์แปดแปดแปดแล้วก็เจ้าเจ้าภาพบวงสรวงชุดใหญ่เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เทียนชัยเนี่ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดคนงบน้อยก็สามารถที่จะร่วมตามกำลังศรัทธาได้หมดเลยครับออนไลน์ก็คือทางแฟนเพจอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับ
วันนี้นะคะก็มานำนะคะขอพรนะคะทุกท่านที่จุดเทียนนะคะฝากดวงกันมาพรทุกท่านขอมาเนี่ยจะนำสื่อถึงองค์ท่านนะคะทำให้พรที่ขอมาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นจริงค่ะจะนำสื่อให้ค่ะ
เออหมอกล้านะคะก็จะมาดูแลนะคะทางด้านโต๊ะนะคะ ใครนะคะที่ศรัทธาตั้งจิตมาแล้วเป็นวันนี้เป็นวันดีมาก อยากให้มาบูชาพระราหูกันเยอะๆนะคะ ก็สามารถมาติดต่อตรงโต๊ะลงทะเบียนได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะดูแลและจะแนะนำค่ะ
ราหูเนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องอารมณ์และจิตใจนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดลัคนาราศีมีนลัคนาราศีกันลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ไม่ต้องตระหนกตกใจวางแผนดีๆชีวิตดีแน่นอนส่วนราศีอื่นครับเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ดวงจะดีขึ้นครับโดยเฉพาะลัคนาเมษ ธนูตุลพิจิกนะครับเมถุนนี่ดวงดีมากครับก็จะมีช่วงประมาณปลายเดือนแล้วก็ต้นเดือนหน้านะครับยังไงติดตามได้ที่แฟนเพจอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแลใช่เลยครับปิ๊งปิ๊ง